สวัสดีครับ Peeoud channel นะครับ ครับผมวันนี้ Peeoud ก็จะมาแกะสาย PE นะครับที่เราตีฟู่กันนะครับผมเนี่ยนะครับ พี่วุฒิเพิ่งโดนเมื่อเช้าเองนะนะครับฟู่เต็ม spool เลยนะครับคือคือแกะที่หมายเนี่ยนะครับแกะที่หมายตกปลาไม่มีทางแกะได้เลยนะครับผมนะครับก็เลยกลับบ้านมานะครับตีฟู่นะครับเละเทะแบบนี้เลยนะครับผม นะครับก็พี่วุฒิก็พยายามระวังที่สุดแล้วนะครับผมแต่ก็ ไม่ไหวยังโดนอีกนะครับผมนะครับรุ่น เพื่อนๆน้องๆนะนะนะครับก็ นะครับต้องมีคนโดนบ้างแหละแบบนี้นะครับหรือบางคนอาจจะบ่อยด้วยนะครับผม นะครับบาง PE บางม้วนเนี่ยนะครับผม ราคาค่อนข้างแพงนะครับ พี ดี ดี นะแพงเลยนะครับอาจจะถึงหลักพันบาทนะครับผม นะครับก็หรือระดับระดับหลายร้อยบาทนะครับผมแล้วม้วนเนี่ยนะครับพี่วุฒิเพิ่งขึ้นสายมาด้วยนะครับ นะครับผม ทีนี้นะครับก็เดี๋ยวเราแกะ นะครับเอา spool ออกมานะครับผมเดี๋ยวเราเอา spool เนี่ยมาแกะจากด้านนอกนะครับเพราะว่า ถ้าแกะด้วยวิธีปกติเนี่ยนะครับผม จาก spool ที่อยู่ในตัว body เนี่ยนะครับ แน่นอนนะครับไม่มีทางออกได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาเอา spool ออกมานะครับ แล้ว spool นะครับมันฟู่จนแบบมันแน่นมากนะ เนี่ยนะครับผม เห็นไหมนะครับยังไงต้องเอา spool ออกมาก่อนให้ได้นะครับ นะครับแล้วก็ จะลูกชายนะครับจะลูกชายผู้ช่วยนะครับนี่ผู้ช่วยหลักเลยนะเล่นกล้องอีกต่างหาก นะครับ ก็เดี๋ยวเราเอาสาย ออกมานะครับแล้วก็ที่สำคัญนะ นะครับที่สำคัญพยายามอย่าดึงแรงหรือกระตุกจนมันมัดเป็นปมนะครับอันนี้จะเป็นเรื่องยากที่สุดเลยนะครับผมค่อยๆเคลียร์สายออกมาก่อน เคลียร์สายตรงที่เขาสามารถออกมาได้ สำคัญที่สุดนะครับอย่าดึงอย่ากระตุกเด็ดขาดนะครับถ้ามันมันหยุดจนออกไม่ได้แล้ว นะครับเดี๋ยว เราจะใช้นะครับไม้จิ้มฟันเนี่ยแคะออกเอา นะครับแค่หาปมนะ เนี่ยนะครับก็คือมันสุดแล้วนะครับแล้วปมเนี่ยเราลองกระตุกสายเบาๆดูแล้วเรามองเข้าไปใน spool นะครับเราเห็นสาย สายเนี่ยนะครับ มันกระตุกอยู่นะครับผมเราก็ แกะตรงนั้นออกมานะครับงัดตรงนั้นขึ้นมาแล้วดึงออกทีละปมทีละปมนะครับเรื่อยๆเลยนะครับจนสุดนะครับอ่ะนะครับแล้วก็ให้ลูกชายดึงไป นะครับคือถ้ามีสองคนเนี่ยนะครับจะ ง่ายกว่าเยอะเลยนะครับต้องมีสองคนนะนะครับแนะนำเลย นะครับ อันนี้พุทธค่อนข้างที่แกะค่อนข้างบ่อยนะไม่ว่าจะเป็นเป็นของลูกชายนะครับลูกชายคนโตนะครับที่เขาประสบการณ์ยังน้อยอยู่นะครับจะไม่ค่อยได้ระวังตีฟู่ตีเกาะกิ่งไม้นี่บ่อยมากนะครับ เราต้องคอยคอยแก้แล้วก็แนะนำวิธีการ แก้เขาด้วยนะครับ หมอผู้ช่วยอีกคนมาแล้วนะครับ จะช่วยด้วย นะครับจะช่วยพ่อ นะพ่อก็เลยบอกว่าเดี๋ยว เอาไว้ถ้าพ่อจะให้ช่วยพ่อจะเรียกนะเขาก็ยักหน้าแล้วก็เดินไป ถ้าช่วยตอนนี้ก็คือเละกว่าเดิมแน่นอนนะครับ นะครับผมเราทีนี้เราก็มาหาปมกันใหม่เรื่อยๆนะครับทำแบบนี้ซ้ำๆซ้ำๆจน จะกี่รอบก็ช่างนะฮะกี่รอบก็ช่างนะครับ ซ้ำๆจน มัน สามารถเคลียร์ออกมาได้ง่ายๆนะครับ นะครับเราก็ดึงออกมาเรื่อยๆนะครับผม พยายามหาปมนะ พยายามหา พยายามพอมันติดแล้วเนี่ยนะครับมันมัดแล้วเนี่ยพยายามกระตุกเบาๆนะครับเพื่อดู สายนะครับส่วนนอกสุดที่ มันยังอยู่ในสปูนะครับหาให้เจอนะครับหาให้เจอแล้วก็เอา ไม้จิ้มฟันเนี่ยนะครับ เกี่ยวขึ้นมานะครับ เกี่ยวนะครับเป็นคลายคลายออกมาทีละ ทีละปมทีละปมทีละขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนนี้ไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบเลย ย้ำอีกครั้งสำคัญที่สุดนะครับอย่าดึงให้จนเขามัดนะครับถ้ามันหยุดแล้วเนี่ยไม่ต้องดึงนะครับทำด้วยความใจเย็นๆ นะครับแล้วสายเราจะกลับมาใช้ได้เหมือนเดิมแน่นอนนะครับผม ก็เห็น นะนะเพื่อนๆน้องๆหลายคนที่ ต้องตัดเลยนะครับต้องตัดเลยก็ยังบ่นว่าบางทีเพิ่งขึ้นสายมานะครับสายใหม่ๆจะต้องทิ้งแล้วอะไรเงี้ยครับผม สายก็ไม่ใช่ถูกๆนะ แล้วก็ดึงไปเรื่อยๆเลยนะครับ นี่ก็ยังดีได้ลูกชายนะครับได้ลูกชายคนกลางมาช่วย ครับเราก็หาไปเรื่อยๆเลยนะครับหาแบบพี่อุ๊ดนี่แหละนะครับอย่างพี่อุ๊ดทำวิธีนี้พี่อุ๊ดแก้มา เยอะนะครับแก้มาเยอะเลยละ ครับพี่อุ๊ดก็เลยค่อนข้างที่ทำค่อนข้างชำนาญแล้วนะครับ ไม่ว่าเราจะ คือเราตกปลามานานแล้วระวังที่สุดแล้วนะครับแต่ก็ยังมีพลาดแน่นอน นะครับผมเชื่อว่านานาระดับเก่าๆหลายคนเนี่ยก็พลาดเหมือนกันนะครับ แล้วก็เคลียร์ หาปมให้เจอนะครับหา ต้นสายให้เจอนะครับหาต้นสายให้เจอแล้วก็ดึงเคลียร์มาทีละปมทีละปม ตรงมัดช็อคเนี่ยนะครับก็ตัดออกไปได้เลยตัดออกก่อนเลยนะครับอย่าไปเสียดายนะครับมันเดี๋ยวค่อยมามัดใหม่ทำให้เรางานเราง่ายขึ้น ครับทีนี้ขั้นตอนนี้นะครับพี่วุฒิทำค่อนข้างใช้เวลา นานเลยนะครับนานเลยพี่วุฒิก็เลยเดี๋ยวเร่งเวลานะครับเร่งให้มันเร็วหน่อยนะครับผม เพราะไม่งั้นวิดีโอมันจะนานเกินไปนะครับ นะครับก็พี่วุฒิก็ทำเหมือนเดิมนะฮะมันเนี่ยดูปมที่มือพี่วุฒินะมันจะค่อนข้างที่จะ หลุดออกมาเป็นปมใหญ่แล้วนะครับ แต่เขาแก้ได้นะที่สำคัญนะไม่ว่าจะเป็นมันหลุดออกมาเยอะแค่ไหนนะครับ ก็ คำนึงไว้เลยอย่ากระตุกอย่าดึงนะครับอย่าใจร้อนดึงจนมันมัดถ้ามัดนี่จะเป็นเรื่องใหญ่แล้วนะครับ เราแกะไปเรื่อยๆนะครับ คุณก็จะหาปมใหม่นะครับหาปมใหม่ให้เจอ นะครับก็คือเราก็กระตุกเบาๆกระตุกเบาๆเพื่อเอ่อให้มันเจอสายที่มันกระดิกอยู่ข้างในสปูลเนี่ยนะครับแล้วก็ไม้แหลมไม้แหลมนะเกี่ยวขึ้นมานะครับผม เกี่ยวมาแล้วก็ ดึงสายลอดออกมาจากจุดที่มันพันเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วให้นะครับก็ให้อีกคนเนี่ยนะครับ ดึงสายออกไปในหาที่โล่งๆนะดึงสายออกไปให้มันตึง นะครับ เนี่ยบางทีมันจะเป็น สามสี่ เส้นเลยนะนะครับแต่ก็ แน่นอนผมว่า ยังไง น้องๆนี่ทำกันได้แน่นอน นะครับก็ให้เจ้าลูกชาย สาวไปเรื่อยๆเรื่อยๆ นะครับก็ มันก็ ยากพอสมควรนะครับผมแต่ก็ถ้าเราทำได้เนี่ยนะครับผมเนี่ยนะฮะดูปมเบิ่มเลยนะฮะดูมันหลุดออกมาเป็นม้วนใหญ่เลยมันแทบจะ แทบจะแก้ไม่ได้นะครับแต่ว่าด้วยถ้าเราเอ่อทำด้วย ความใจเย็นเนี่ยทำด้วยความละเอียดเนี่ยนะครับผมก็ สามารถแก้ไขได้นะครับผม นะครับหรือบางคนที่ถ้าถ้าเวลาน้อยนะครับหรือแล้วเอ่อ จะ ให้ง่ายที่สุดคือมันต้องตัดนะฮะตัดแล้วก็ขึ้นสายใหม่หมายถึงซื้อสายม้วนใหม่มาเปลี่ยนนะครับมันก็จะอันนี้ง่ายแน่นอนนะครับผมนะครับแต่ว่าอันนี้ก็อย่างว่าครับมีสายพิวตก็ ราคาก็สูงอยู่เหมือนกันนะครับผม นะครับก็เลยต้องมานั่งแกะนะครับแล้วอีกอย่างคือตั้งใจไว้ อยากจะหาโอกาสหาเวลานะครับหาจังหวะที่มันพันจริงๆเนี่ยนะครับเอามาทำนะครับทำเอาไว้อย่างน้อยนะครับให้น้องๆนะครับ มือมือใหม่ๆเนี่ยนะครับเขาได้แกะกันเองได้นะครับ นะครับแต่ไม่ใช่ว่า พิวุฒไม่ได้มาดึง ให้มันพันแล้วมานั่งแกะเพื่อทำวิดีโอนะอันนี้อันนี้อันนี้เป็นงานจริงเลยนะครับผมอย่างในรูปหน้าปกคลิปนะครับ พิวุฒโดนเมื่อเช้านะครับก็ กลับบ้านมานั่งแกะเลย นะครับก็จะให้ อีกคนนะครับดึงสายไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผม นะครับมันก็จะเริ่มเล็กลงเล็กลงแล้วนะแล้วจะเหลือน้อยลงน้อยลงน้อยลงนะครับ ครับก็สาวไปสาวไป นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับผมพยายาม อย่าให้ผู้ช่วยเราเนี่ยนะครับเขาเดินเหยียบนะครับเดินเหยียบสาย PE เรานะเดี๋ยวมันจะเป็นแผลนะครับพอเป็นแผลแล้วเนี่ยแน่นอนนะครับ อาจจะวัดขาดกลางสายได้นะครับ ครับผม ทีนี้นะครับก็ ชุดก็เริ่มแกะเหลือน้อยแล้วนะครับ เห็นว่ามันม้วนเนี่ยจากเอ่อ PE ที่พี่วุฒิเพิ่งขึ้นมามันเต็มม้วนเลยนะ มันพันแล้วพันเยอะมากๆนะครับ พันเยอะมากๆเลยนะครับก็เหลือจน ยุบลงไปเยอะเลยนะครับผม นะครับ พิวก็พิวสังเกตพิวจะดึงนะครับจะดึงพอมัน พอมันติดเนี่ยนะครับมันเริ่มพันกันแล้วพิวก็จะหยุดนะครับแล้วก็หาครับกระตุกสายเพื่อหาปมนะครับที่มันอยู่ใน spool นะครับแล้วก็ดึงคลาย คลายออกมาจากในจุดที่มันพันกัน นะครับผมก็ ค่อยๆทำนะครับย้ำเลยนะฮะ อย่าใจร้อนนะครับตอนที่ทำเนี่ยนะครับเพราะว่ามันเป็น อะไรที่ค่อนข้างที่จะซับซ้อนอยู่เหมือนกันนะครับในซับซ้อนเนี่ยหมายถึงขั้นตอนไม่ซับซ้อนนะแต่สายมันซับซ้อนครับ ต้องค่อยๆทำนะครับผมเนี่ยนะพิวก็จะเริ่มแกะจนจนจะหมดแล้วนะครับ เนี่ยนะครับผมก็พิวก็พยายามหาหา ต้นสายมันนะครับแล้วก็นะครับพยายามเกี่ยวต้นสายมันขึ้นมานะครับ แล้วก็แกะออกเรื่อยๆนะครับผม ครับผมเชื่อว่านะครับ น้องๆเพื่อนๆนะนะทุกคนทำได้แน่นอน ก็เห็น เพื่อนๆ ที่ออกหมายด้วยกันนะครับทั้งที่รู้จักบ้างไม่รู้จักบ้างนะก็เห็น ฟู่นะครับก็ คือแน่นอนอารมณ์เสียนะพี่วุฒิก็โอ้โหพี่วุฒิก็ พี่วุฒิก็เซ็งไปเลยนะครับผมตอนนั้นกลับมาแก้ที่บ้านนะครับผมแต่ก็ ผมก็แก้ได้อันนี้ แก้ออกหมดแล้วนะครับผม นะครับหมดแล้วนะครับก็นะครับก็เดี๋ยวเราเอาใส่ตัว spool นะครับเอา spool ใส่ในตัว body นะครับผม นะครับผมก็ สามารถแกะได้แน่นอนนะครับผมเราก็ค่อยๆทำไปนะครับผม ครับ นะครับก็เดี๋ยวเอาเนี่ย ประกอบนะครับประกอบกับ นะครับประกอบกับหมดเลยนะครับผม ก็ ทีนี้ นะครับขั้นตอนการการ ประกอบเนี่ยนะครับแน่นอนนะครับทุกคนทำเป็นอยู่แล้วนะครับอันนี้ไม่น่าไม่ยากเลยนะครับผมหรือใครที่มือใหม่จริงๆเนี่ยนะครับก็เนี่ยครับดู วิธีตามทำตามพิวเลยนะครับ นะครับทำตามพิวเลยนะครับมือเบาๆนะครับผม นะครับค่อยๆใส่ แล้วก็ตอนเอาประกบข้างเนี่ยก็ดูฝุ่นนะครับดูฝุ่นใน ตัว หน่วงบ้างนะครับเผื่อจะมีฝุ่นชิ้นเม็ดใหญ่ๆอะไรเข้าไปนะครับทำให้เดี๋ยวมันจะทำให้ เกิดปัญหากับตัวรอกนะ ก็ประกอบโดยวิธี ประกอบปกตินะครับแล้วก็พยายาม ที่สำคัญนะครับตอนเก็บสายเข้าเนี่ยเราก็นะครับเช็คสายด้วยแล้วกันนะครับเผื่อสายมันมีรอยไหมนะครับผม นะครับสายมีรอยเป็นแผลหรือไม่นะครับผมเพราะว่าเวลาเราวัดปลาเนี่ยนะครับมันจะได้ไม่ขาดกลางสายนะนะฮะเวลาเราอัดปลาเนี่ยนะครับผม เนี่ยครับยุทธก็ได้เจ้าลูกชายคนกลางนะครับเข้ามาช่วยนะครับผมก็เลยทำให้งานเสร็จเร็วนะทำคนเดียวนี่ค่อนข้างยากนะครับ มันจะ ใช้หลายขั้นตอน นะครับผม เห็นว่าสายนี่ยาวมากนะพี่วุฒินี่โอ้โห ยาวนะอันนี้เห็นไหมสายเริ่มจะเต็มรอกแล้วนะครับ นะครับต้องระวังเรื่องเป็นเรื่องแผลนะครับผมเรื่องแผลของสาย นะครับเช็คสายรูดสายดูนะเป็นแผลหรือไม่นะครับผม ครับเป็นแผลในกระเพาะบางทีเรากระตุกแรงๆดึงแรงนะครับมันก็อาจจะ ทำให้สายเป็นแผลได้นะครับแล้วก็ เวลา ผู้ช่วยเราเนี่ยเดินเหยียบนะครับเดินเหยียบกับปูนนะครับสายก็เป็นแผลได้นะครับ นะครับผมสายก็เรียงกันสวยนะครับเรียงกันปกติแล้ว ครับแกะได้ครั้งแรกนะครับต่อไปแกะได้แน่นอนนะครับผม ครับผมก็เสร็จเรียบร้อยนะครับวิธีการแกะนะท้ายนี้ก็ ขอให้นะครับตกปลากันด้วยความสนุกนะครับตกปลาด้วยความสนุก นะครับอย่าไปซีเรียสมันนะครับได้ ก็ดีไปถ้าไม่ได้นะครับก็วิเคราะห์กลับมาแก้ไขกันใหม่ว่าไม่ได้เพราะอะไรนะครับผมเป็นเพราะเหยื่อเพราะจังหวะการวัดอะไรต่างๆนะครับพยายาม สร้างสมประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วเอาจุดผิดพลาดมาแก้ไข นะครับผมครับท้ายนี้ก็นะครับขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยกันทุกคนนะครับขอให้มันหมานทุกคนครับผม สวัสดีครับ